มาถึงช่วงที่ 2 กับภารกิจการขายแซนด์วิชทำบุญกับหนุ่มนิกกี้ที่ตลาดนัดสวนจตุจักรแล้วครับ การขายก็ยังเป็นไปได้ด้วยดี ตอนนี้เรียกว่าแทบจะหมดแล้วล่ะครับ
30 บาท เอาไส้อะไรมีหมูหยองมีแฮมชีส แฮมชีส อ๋อเหรอขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ มาเลยถ่ายรูปมาถ่ายรูปถ่ายรูป100เลย100 100 100 สวัสดีครับแม่ครับบ๊ายบาย
อยากกินแซนด์วิชอ่ะ
แซนด์วิชแล้วครับเอาไส้อะไรดีครับ
ไส้ไหนดีอ่ะไส้นี้ก็ได้
นี่มีหมูหยองชีสอร่อยอร่อยทุกไส้ เอาไหม จริง
จะมีสั่งนะ เต้นให้ดูก่อน
ได้อีกแล้ว
แหม่ช้าขนาดนี้มีหรือจะยอม
เพลงอะไรเพลงอะไร
เพลงอะไรก็ได้ลองด้วยเต้นด้วย
ได้แต่เราต้องเต้นกับพี่นะ
เอาเพลงอะไรอ่ะ
ฮะที่รักเลือกมาเพลงหนึ่ง
เพลงพี่อะค่ะ
เพลงพี่พี่มีเพลง
เอาเพลง
เพลงนี้ไหมล่ะ Yeah
แล้วไอเขา
Yeah
อ้าวเอวพริ้วซะขนาดนี้คนหรือปลาไหลเนี่ย
โอ้ย
ค่ะ
อะไรนะ ฮะคุณพี่ ไหน
ถ่ายรูปหน่อยเถอะ
ชิ้นละ30 บาทนะคุณพี่
30 บาทแล้วชิ้นค่ะ
พี่เอา2 ชิ้นพี่เอาสีอะไร คุณพี่ทิปเลยคุณพี่ทิปเลย
แกล้งอยู่ช้าจะได้ถ่ายนาน
แน่แผนสูงนะเจ๊ท่าทางจะเป็นสายเปย์ชัวร์
นวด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 คุณพี่หน่อยนวด พี่หน่อย
ขอถ่ายคู่หน่อย นะ
ครับคุณพี่ครับขอบคุณนะครับ
รอไหมคะ
รอจังเลยเหนื่อยจังเลยอ่ะ
คือ อ่ะจริงๆนะเล่นไปเล่นมาเนี่ยชักจริงเข้าไปทุกทีแล้วนะนิกกี้
มานี่มานี่มานี่ กี่อันซื้อกี่อันซื้อกี่อัน
ซื้อกี่อันซื้อกี่อันนะซื้อกี่อัน
นี่พี่ซื้อ2 อันซื้อกี่อัน
ซื้อกี่อันจะไปถ่ายรูป
เท่าไหร่อ่ะ
ชิ้นละ30 บาท แต่แล้วแต่จะให้นะ นี่เอาก็
ทำไมอ่ะ ไม่ทราบว่าถ่ายเป็นปะคะ
ขอบคุณนะครับ เอามาเปลี่ยน
เอาถุงให้พี่
เปลี่ยนชิ้นเปลี่ยนชิ้น มีถุงไหมถุงไม่น่ามีพี่ ได้ไหมได้นะ ได้เรียบร้อยอะ
ไม่สัก
อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยวไว้ เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้ ฮะ เดี๋ยวมา อ่ะทอนมีทอน10 บาทนะ
อ้าวเจ๊ถ่ายรูปกับเขาซะเสร็จสับไม่ให้ตังค์เขาซะงั้นแต่นั่นไม่เท่าไหร่ลุงก็ทวงซะดังเชียวเบาๆก็ได้อายเขา
นี่ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ สาธุสาธุครับร่ำรวยร่ำรวย นี่ สวัสดีครับเอาไหมแซนด์วิชไหม ชิ้นละ30 บาทแต่เราเอาเงินไปทำบุญนะไม่หักค่าใช้จ่ายเลยแม้แต่บาทเดียว กี่ชิ้นกี่ชิ้นแล้วกี่ชิ้นครับ
เอาอะไรเลือกดิ
3 ชิ้น
3 ชิ้น
ได้3 ชิ้นเลย
4 ชิ้นได้ไหม
อะไรนะ
4 ชิ้นได้ไหม
ถามแฟนพี่ <laughs> ได้ไหม ที่รัก4 ชิ้นได้ไหม100 <laughs>
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ3 ชิ้นแล้วค่ะ
แหมกลุ่มนี้ถึงจะทำเป็นต่อราคาแต่ก็ใจดีครับไม่ให้เอาตังค์ทอนซะด้วยแบบนี้ขอปรบมือให้ครับ
พี่ครับ แฟนผมบอกว่าเอาแซนด์วิชแลกลูกชิ้นสัก3 ไม้ได้ไหมครับ เอาละครับโอ้ขอบคุณครับพี่ครับ <laughs> แลกแซนด์วิชแลกลูกชิ้น อ่ะพี่เอาอะไรเอาหมูหยองหรือว่า
มีอะไรบ้างครับ
มีหมูหยองแล้วก็มีแฮมชีสครับ
เอาแฮมชีส
แฮมชีสครับ แลกกัน3 ไม้นะพี่นะ ขอบคุณครับพี่ครับ แซนด์วิช อะไรครับให้4ด้วยให้4ด้วยให้4 ไม้ใจดีด้วย ได้ครับพี่ผมครับ มาผมครับพี่ครับผมครับ เอาแบบไหนครับเอาแบบไหนเอาเอ็นหรือว่าเอาธรรมดา
อ้วนเลยคราวนี้ อยากกินเอ็นอยากกินเอ็น
เอ็น
ชอบเอ็น
นี่หรือเอ็นนี้
เอ็นหมูค่ะ โอ้ตายจ้ะ
อ่ะป้อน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 
ระวังนะคะ อืม ปากเต็มปากค่ะ ทำบุญเหรอคะได้
ผมครับพี่
มูลที่กระจกเงาค่ะ
เอาละครับโอ้ผมครับพี่ครับ นี่ครับ อ๋อละครับอ๋อครับเอารับแซนด์วิชสักชิ้นไหมครับ เอาแล้วไม่ครับขอบคุณครับผมครับ
ขายดีนะคะป้า
ครับนี่พี่คุณพี่ที่รักตีปากเลยนะที่รักที่รักเรียกไปสิ
คุณพี่ค่ะ
ที่รักคุณพี่ครับขอบคุณนะครับคุณพี่ครับ
ทำอะไร
ฮะ
ซื้อแซนด์วิช
ไม่ขายครับพี่ไม่ขายครับขายทำบุญทำบุญ ทำบุญ
ทำบุญ
ชิ้นละ100ครับ
โอ้โห
30 บาท30 บาทแต่ว่าอยาก
ลองโชว์ก่อนนะ
อะไรนะ
ลองเต้นให้ดูด้วยร้องเพลงร้องเพลง
On air
เพลงอะไร
On air
แต่เราต้องเต้นด้วยกันนะ
ว่า
เดี๋ยวพี่มีท่าเดี๋ยวพี่สอนโอเคไหม
ไม่โอเค
โอเคนะมา3คนเลยออนแอร์ที่รักเป็นพยานมาที่รักมาเต้นด้วยกัน
ด้วยเหรอ
เดี๋ยวเขาซื้อคนละชิ้นนะเพลงง่ายมากมีร้องแค่นี้โอ้ยโอ้ยนี่โอ้ยโอ้ยแล้วก็เอามือขวาจับที่หัวใจโอ้ยโอ้ยหัวใจ ไม่ได้เต้นนานลืมไปโอ้ยโอ้ยหัวใจอย่างงี้โอ้ยโอ้ยหัวใจมันอ่อนแอ นี่นะ
ผู้หญิงนะคะ
ฮะแล้วก็ใจมันอ่อนแอ อย่างงี้
เต้นคนเดียวดีกว่า
ฮะ
พี่เต้นคนเดียวเลยลูก
งั้นพี่เต้นกับแฟนพี่แล้วกัน
ได้
มาที่รักมา มาที่รักนี่นะนี่นะ แรงๆแรงๆได้ทำบุญเยอะฝากห้ามขโมยนะ ห้ามขโมยนะขโมยวิ่งตามจริงๆนะ ขายไว้ตั้งนานมา1 2 3โอ้ยโอ้ยหัวใจมันอ่อนแอใจมันอ่อนแอใจมันอ่อนแอเธอรู้ไหม
พอแล้วแม่โอ้ยตายแล้ว นมแตก
มากี่อัน
3น้อยไปหรอ
ฮะ
น้อยเพลงได้ป่ะ3คน3เพลง
3คน3เพลง
เมื่อกี้เพลงเดียวเอง
จะเพลงอะไรกัน กาโวเอางี้ดีกว่าพี่ให้1,000แล้วออกไปเลย นี่
ขอบคุณค่ะ
3ชิ้นนะ อะไร
ทำ100
กี่คน
คนเดียว
อ๋อคนเดียว100คนเดียวนะ
ตายแล้ว
ครับขอบคุณค่ะ แถม thank you thank you จับมือหน่อย
ไม่เคยจับเลยค่ะ
ใส่พิษนะครับคุณพี่เอาไหม เอาไหมคุณพี่
อันนี้เหมือนมาเล่นตลกเลยสี่คนเนี่ย
ฮะ เอาไหมเอาไหม
แซนด์วิชเพื่อการกุศล
เอาไหม เอาเงิน30 บาทนะพี่ชิ้นละทำบุญนะครับ เอารสไหนครับพี่ มีหมูหยองเอาหมูหยองนะหมูหยองหมูหยองทอน70ที่รัก นี่ผมให้คุณพี่ด้วยแบ่ง ไม่ พี่ขายได้เยอะแล้วครับขายได้เยอะแล้วครับพี่เอาเลยครับ เอาเลย
เมื่อกี้ลืมถ่ายรูปอะค่ะ
เอามาครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูป เบนไปไหนอะเยอะค่ะ เมื่อกี้ลงทุนไปเยอะค่ะยังไม่ได้ถ่ายรูป
ขายมาได้ไม่ถึงชั่วโมง ก็เรียกว่าแซนด์วิชที่เตรียมมาใกล้หมดแล้วล่ะครับ คนที่ตลาดจตุจักรนี่ใจดีใจดีทำบุญกันมือเติบเติบ งานนี้ต้องขอเวลาไปนับยอดทำบุญสักครู่ครับ ช่วงนี้ก็มาพักคุยกับหนุ่มนิกกี้กันครับ
โอ้นี่เขาคราวนี้เขาบุกแบบ target แบบที่เคลื่อนที่หนีไม่ได้
ครับ
เออ
คือห้ามย้ายร้านเนี่ยแบบเข้าไปในร้านเลยร้านอะไรบ้างนะดอกไม้
เข้าชาร์จแล้วเขาหนีครับ
ค่ะ
ร้านแรกที่เข้าไปชาร์จเป็นร้านนวดครับ
ร้านนวด
ร้านนวดเท้าครับโอ้น่ารักมากแค่เรียกเขาว่าพี่อ่ะเขาก็ซื้อเราเยอะมากเลยครับซื้อชิ้นหนึ่งให้100ครับ
โอ้
แล้วก็มีวัยรุ่นอยู่คนนึงก็ให้อีก100ครับร้านนวด
คือแบบใจบุญไงอยากเอาเงินไปทำบุญ
ใจบุญแล้วก็ร้านดอกไม้เนี่ยไม่เอาแซนด์วิชเลยครับ สักชิ้นครับ
ทำบุญ
ให้เงิน100เหมือนกัน
แต่ที่เขาจ่ายมาแล้วไม่เอาแซนด์วิชนี่แฟนคุณเอาไปกินนะ
เอาไปกินไม่พอผมเนี่ยดูแลแฟน
ยังไง
เห็นแฟนขายไปเริ่มเหนื่อย
เหนื่อย
กลัวแฟนจะแบบ
เป็นลม
หิวไม่มีแรงเงินผมก็ไม่มีไงผมก็เลยเอาแซนด์วิชอะไปแลกกับลูกชิ้นครับ ปกติลูกชิ้นไม้10 บาทใช่ไหม
ใช่
แซนด์วิชชิ้น 30ผมเอาแซนด์วิชชิ้นหนึ่งไปแลกลูกชิ้นได้4ไม้นะ ให้แฟนกินได้4ไม้ให้แฟนกินทำเพื่อแฟนรักแฟนใครเป็นแฟนผมโชคดีทั้งนั้นน่ะ
แอบโฆษณาอยู่หรือเปล่า แต่ว่าช่วงหน้า
ช่วงหน้าทำไมฮะ
อ้าวเราก็จะไม่รู้ไงว่าอาจจะมีแบบ ลูกค้ามีอะไรคนแปลกๆ
ผมอยากรู้ว่าคุณจะขายได้หมดหรือเปล่าคุณไม่ให้แฟนกินแล้วนะให้ขายทำบุญแล้วนะ
เกือบหมดตอนนี้เกือบหมดแล้วครับเกือบหมดแล้ว
ถ้าไม่หมดไม่ให้กลับนะ
ได้เลย
ต้องมาลุ้นว่าจะหมดหรือเปล่าเพราะว่าช่วงเย็นๆจตุจักร
โอ้โหแต่คนเยอะมากประมาณ5 โมงแล้วติดตามไม่ดีเบรกหน้าครับ
ครับ
ช่วงหน้าพบกับเซอร์ไพรส์จากเพื่อนซี
ไหนมึงเผาอะไรกู
เฮ้ยเลโอ
และฉากจิ้นแบบนี้
สงสารพี่เขาแล้ว
เดี๋ยวโอ้